ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหนองแมงดานะครับ แขวงอุดมชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างในขายอะไรกัน ตลาดหนองแมงดานะครับ คนลาวบอกว่าที่นี่คือตลาดหนองแมงดาครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในขายอะไรกันบ้าง อันนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ มีของกินมากมาย ส่วนใหญ่เป็นพืชผักผลไม้ปลา มีปลา เดี๋ยวไปดูปลา มีปลา ของธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผู้คนมากมายมาซื้อของตอนเช้าครับ ขายดีไหมครับ
ธรรมดา
ขายธรรมดา อันนี้เขาเรียกอะไรครับแม่ เขาเรียกอะไร อันนี้อะไรครับ
เต้าหู้
เต้าหู้ ขายก้อนละเท่าไหร่
ก็หาพัง
5,000 กีบ
เออ
หนึ่งก้อน 5,000 กีบ เต้าหู้
เออครับ
เต้าหู้ของคนลาวนะครับ ที่อุดมชัย
<laughs>
ตลาดหนองแมงดาใช่ไหม
เออไม่ละไม่ละ
แม่นแล้วตลาดหนองแมงดาครับ มีของกินมากมาย ด้าน นี้ก็จะเป็นขายเนื้อครับ มีเนื้อมีชิ้นหมูมากมาย ด้านนี้ก็เป็นด้านขายหมูนะครับ มีเนื้อมากมาย เนื้อหมูเยอะ ตลาดหนองแมงดา เนื้อหมู ชาวบ้านก็มาซื้อเนื้อกันครับเยอะแยะ
เอาอันนี้เอารถนะ อันนี้มันเล่นมันได้เนาะ
แม่ครับเนื้อหมูกิโลละกี่กีบครับ
กิโลหนึ่ง70,000
70,000 กีบเนื้อหมูนะครับกิโลละ 70,000 กีบตลาดหนองแมงดา อุดมไชย สปป.ลาว อันนี้ขายอะไรครับ
12,000
อะไรนะ
12,000
12,000 อันนี้กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่ง 12,000 คนลาวเรียกอะไรครับ
ข้าวซอย
ข้าวซอยคนลาวเรียกข้าวซอยกิโลละ 12,000 ข้าวซอยสดๆครับน่ารับประทาน มีข้าวซอยมากมาย ตลาดหนองแมงดาคึกคักมากครับ อันนี้เป็นมุมขายชิ้น ขายเนื้อ
ให้ไปทางนี้แม่ ทางนั้นมีคนหลาย
มีคนหลายแม่ค้า
แม่แหละมื้อนี้คนหลายมื้อนี้น่ะ
ขายดีไหม
ได้ขายอยู่
ขายอยู่ขายหมดไหม
เอาก็มัดอยู่มื้อนึงก็ขายมันตัวนึง
ตัวหนึ่งวันละหนึ่งตัวหมู
ค่ะ
ร้านเธอขายหมูกิโลละกี่กีบ
เงินลาวนี่โลนึง70
70,000 กีบเงินลาว 70,000 กีบ สบายดี อันนี้เนื้ออะไรนี่ เนื้องัว เนื้อควายเนื้อควายเนื้อควาย กิโลหนึ่งกี่กีบครับขอโทษนะครับกิโลละกี่กีบแม่ค้า
แสนนึง
100,000 กิโลละ100,000 กีบเหรอ เนื้อควายกิโลละ 100,000 กีบ แล้วจะมีเนื้อวัวเนื้อควายขายครับ เยอะแยะมากมาย เนื้อหมู อันนี้เนื้ออะไรครับ เนื้ออะไรครับ เนื้ออะไรครับแม่ค้า
เนื้อควาย
เนื้อควายกิโลละกี่กีบ1 กิโลกี่กีบ
แสนกีบ
แสนกีบ เนื้อควายกิโลละแสนกีบ ตลาดหนองแมงดา สปป.ลาว แขวงอุดมชัย แม่ค้าก็สวยสวย คนลาวนี่สวย ผู้คนมากมายก็มาซื้อกันนะครับ ด้านเนื้อวัวเนื้อควายร้านนี้ขายดีมาก ตรงนี้คนขายดีมาก คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยวันนี้ น่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะครับ ผู้คนก็มาซื้อกันเยอะ ซื้อไปช่วงปีใหม่ วันนี้เป็นวันปีใหม่
เอ๊ะข้างในก็ได้เนาะ อยากได้อันนี้
ครับ ครับครับ